50 ปี ผ่าตัด 168 ครั้ง เอลีน เทียนี ชีวิตของเอเลียน เทียนี่วัย 50 ปี ช่างเหมือนกับหนูทดลองจริงๆ เพราะเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดอุตลุดถึง 168 ครั้ง ในแต่ละวัน เธอต้องกลืนยาถึง 42 เม็ด ไม่มีขาดเกิน แต่ละปีมูลค่าการเข้ารับการผ่าตัด และค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ต่างๆ เพื่อเยียวยาเธอนั้น ตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์ ราว 1,350,000 บาท ค่าเงินในปี 2004 โดยที่เธอเริ่มเข้าการผ่าตัดใหญ่มาตั้งแต่อายุได้ 4 ขวบเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันนี้เธออายุ 65 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงต้องเข้ารับการผ่าตัดต่อไปเรื่อยๆ ด้วยเหตุผลนานับประการ ยอดเงินค่ารักษาพยาบาลและค่าผ่าตัด นับจากเริ่มผ่าตัดครั้งแรก จนถึงอายุ 50 ปี เธอใช้เงินในการรักษาตัวเองจำนวน 1.5 ล้านดอลลาร์ หรือ 67.5 ล้านบาท และยังคงไม่หยุดยั้งอยู่เพียงแค่นี้ ตามเหตุผลข้างต้น นั่นก็คือ เธอยังต้องเข้ารับการผ่าตัดต่อไปอีก เพราะมีโรคหลายโรครอการเยียวยาผ่าตัดอยู่ เธอยืนหยัดอยู่ได้ด้วยกำลังใจที่ดีเยี่ยมจากครอบครัวเธอ เธออาศัยอยู่ที่เขตมิดเดิลตัน เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ ร่างกายเธอถูกผ่าตัดจนพรุนไปทั้งตัว แม้กระทั่งเส้นเลือดที่จะเจาะตรวจเลือด ก็ยังหมดสภาพ จนต้องฝังเส้นเลือดพลาสติกเข้าไปในแขนขวาเธอด้วย หลายคนสงสัยว่าเข้ารับการผ่าตัดมากมาย รวมทั้งต้องจ่ายเงินก้อนโตเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมาก เธอเอาเงินที่ไหนมาจ่าย คำตอบคือ รัฐบาลอังกฤษเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับเธอ โดยหน่วยงานนี้ชื่อว่า National Health Service ทำหน้าที่จ่ายเงินให้กับเธอ เพราะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลที่รับผิดชอบดูแลในด้านนี้ ถ้าต้องควักกระเป๋าจ่ายเอง สงสัยจะช็อก ตอนเห็นบิลจ่ายค่ายาค่าผ่าตัดไปนานแล้วก็ได้ เอลินเทียนีเริ่มเข้าออกโรงพยาบาลตั้งแต่เธออายุได้ 4 ขวบ เหตุการณ์แรกที่ทำให้เธอต้องเข้ารับการรักษาคือไส้ติ่งแตก และนับจากนั้นมาอีก 46 ปี เอลีนคือคนไข้ชั้นยอดของโรงพยาบาลเลยก็ว่าได้ เพราะเดินทางไปให้หมอเฉือนอวัยวะต่างๆ ในร่างกายราวกับเป็นเรื่องปกติในชีวิตของเธอ ในอดีตเธอยังจำได้ดีว่า หมอหลายคนเคยบอกพ่อกับแม่ของเธอว่า เธอคงมีอายุอยู่ได้ไม่เกิน 15 ปี เพราะเธอมีโรคหลายโรครุมเร้าเล่นงานอยู่ตลอดเวลา แต่เธอก็ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานั้นมาได้จนถึงปัจจุบัน เธอกล่าวว่า นี่คือโบนัสที่พระเจ้ามอบให้กับเธอ เธอจึงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอก็ตาม และน่าประหลาดที่หมอไม่สามารถชี้ชัดไปได้ว่า สาเหตุใดที่ทำให้เธอมีอาการล้มเหลวของอวัยวะต่างๆ ได้มากมายขนาดนี้ การเข้ารักษาตัวของเธอ และประวัติการเข้ารับการผ่าตัดที่บ่อยครั้งทำให้แพทย์อังกฤษให้ความสนใจและสงสัยที่มาของอาการเหล่านั้น และเพื่อที่จะหาต้นเหตุหรือสมมติฐานของร่างกายเธอทำให้เธอถูกหมอผ่าตัดนับเป็นสิบๆครั้ง เพื่อหาปัญหาซ้ำซ้อนเหล่านั้น การเจาะเลือดตรวจก่อนผ่าตัดหลายต่อหลายครั้งนั่นเอง เป็นต้นเหตุให้เส้นเลือดที่แขนของเธอล้มเหลวพังพินาศจนต้องทำการฝังเส้นเลือดเทียม แทนเส้นเลือดดำที่ทำมาจากพลาสติกเข้าแทนที่ ท่ามกลางการผ่าตัดมากมายหลายครั้งหลายหน หลายปีที่ต่อเนื่องกัน ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอจำจนวันตายอยู่เหมือนกัน ปีค.ศ. 1982 เธอเริ่มมีอาการไตล้มเหลวเป็นครั้งแรก หมอขีดเส้นตายให้กับเธอ 48 ชั่วโมง หากอาการไม่ดีขึ้น เธออาจจะเสียชีวิตได้ ตอนนั้นเธอต้องอยู่ในห้อง ICU ถึง 3 ครั้ง และแต่ละครั้งก็รอดชีวิตมาได้ แม้ว่าจะมีอยู่คราวหนึ่ง ที่หัวใจเธอหยุดเต้นไปดื้อๆขึ้นมาซะอย่างนั้น แต่เธอก็สามารถผ่านช่วงเวลาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาได้ ด้วยกำลังใจดีจากสตีฟ สามีของเธอ และลูกชายที่น่ารัก ตลอดจนพ่อแม่และญาติพี่น้องของเธอ เธอมั่นใจว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอมีชีวิตยืนยาวมาได้นานถึงขนาดนี้ ทั้งๆที่ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายมาได้หลายครั้งหลายหน เพราะเธอเชื่อว่าพระเจ้าทรงต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปนั่นเอง เธอคิดว่าบางทีพระองค์อาจจะมีจุดประสงค์พิเศษก็ได้ ในเคสของเธอนั้น นายแพทย์หลายคนที่ศึกษาเรื่องราวและประวัติของเอลีนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องขอบคุณเธอ เพราะเธอมีส่วนช่วยอย่างมาก ในการศึกษาเรื่องของไตและระบบต่างๆ ในการล้างไต และเธอเป็นคนไข้ที่มีจิตใจที่ดีมาก พอได้เอาประสบการณ์ของเธอมาช่วยเหลือแนะนำคนไข้รายต่อๆไป ที่ต้องเข้ารับการรักษาในแบบที่เธอเคยประสบมาก่อนทำให้คนไข้ทั้งหลายไม่กลัวที่จะเข้ารับการรักษา ทั้งยังมีกำลังใจที่ดีเยี่ยมอีกด้วย ผมคิดว่าเรื่องของเอลินเทียนี่นั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายได้ เพราะเธอมีความกล้าหาญมากจนน่าประหลาดใจ และตัวเธอเองนั้นก็พยายามจะช่วยเหลือคนอื่นๆอยู่เสมอ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ